สวัสดีครับ srpservice ครับ วันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อมเครื่องพ่นยา นะครับเครื่องพ่นยานะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ ลูกค้าส่งมาให้ ตรวจเช็คซ่อมนะครับ อาการ ตัว ลานสตาร์ททำงานไม่ได้นะครับ คืออะไรตรงไหนมาดูกันครับ สวัสดีครับนี่ครับตัวนี้นะครับ จะเป็นขา ลานสตาร์ทนะครับ ตัวลานสตาร์ทก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สตาร์ทลานเบา ตัวนี้ปกตินะครับไม่มีปัญหา แต่ว่าขาเนี่ย หักนะครับขาตัวนี้หัก ท่านใดเคยเจอหรือเปล่าครับ อาการประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องพ่นยานะครับยี่ห้อนี้นะครับ เครื่องพ่นยา ลูกค้า สายงานเกษตรนะครับ ส่งมาให้แก้ไขนะครับ กรณีลานสตาร์ท ทำงานไม่ได้ก็คือสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับ ที่แรกเข้าใจว่าน่าจะเป็นลานเบาตัวนี้ไม่มีปัญหานะใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวที่เป็นก็คือตัวนี้หักครับ ขาสตาร์ทนี่ครับ ขาเตะสตาร์ทนี่หัก วิธีการเปลี่ยนทำยังไงเอ่ยมาดูกันครับ สำหรับท่านใดที่ มีเครื่องพ่นยานะครับ หรือเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ทางการเกษตรนะครับ ที่มีการดึงสตาร์ทลานเบานะครับ จะต้องมี ประมาณนี้นะครับ เกิดปัญหากรณี ขาเตะสตาร์ทนี่ครับหัก หรือชำรุดหรือมีปัญหา ก็สามารถทำการเปลี่ยนประกอบเองได้นะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ อะไรผมซื้อมา ไว้เรียบร้อยนะครับ ชุดใหม่จะเป็นชุด ขาเหล็กนะครับ จะเป็นขาเหล็กเลย นี่ครับ จะเป็นชุดขาเหล็ก อันนี้เป็นขาพลาสติกนะครับ พลาสติกแข็ง นี่ พลาสติกหล่อแข็งนะครับ ก็มีโอกาสหักได้นะครับ เวลาเราดึง บ่อยๆนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ก็ บอกไม่ได้นะครับ อาจจะดึงสตาร์ทครั้งเดียวติด บางท่านอาจจะเป็น สิบยี่สิบ ครั้งนะครับ บางทีเครื่องติด ติดยากก็ต้องดึงหลายๆครั้งนะครับเกิดปัญหาขึ้น มันก็อาจชำรุดไปตาม การใช้งานนะครับ วิธีการถอด เจ้าตัวสองตัวนี้ออกนะครับทำยังไง นะครับ วิธีการนะครับ ท่านใดไม่รู้นะ เพราะว่าการรื้อนี่ก็อาจจะต้องใช้ ทักษะความรู้นิดนึงนะครับ ถ้าจะ ถอดประกอบเองก็ชมคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ มากกว่าน้อยนะครับ ผมใช้ค้อนนี่ครับ เคาะ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เคาะนี่ครับทวนเข็มนาฬิกา เคาะเคาะเคาะอย่างเงี้ยนะฮะ เคาะไม่แรงนะครับเคาะไม่แรงเคาะเคาะ เพราะว่าเราดึงเราดึงดึงมาอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นเกลียวหมุนเข้า แต่ถ้าเราทวนนี่ก็จะเป็นการคลายหมุนออกนะครับนี่แค่นี้เองนะ ท่านใดไม่รู้ก็ชมคลิปนี้แล้วก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตาม srpservice กันด้วยนะครับ ออกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการถอดปินล็อกสลักปินล็อกตัวนี้สองตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาชุดใหม่เข้าไปแทน เวลาใส่ก็ใส่ให้ถูกนะครับ ใส่ให้ถูกใส่ไม่ถูกนี่เวลาดึงมัน ไม่เตะนะครับ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมทำการ ผมไม่มีขากล้องตั้งนะครับเดี๋ยวผมต้องถอดนี่ออกก่อนแล้ว เวลาใส่ผมจะมาบอกวิธีการใส่อีกทีนึงนะครับ นะครับมาดูวิธีการใส่ตัวสปริงล็อกนะครับ นี่ครับ สังเกต ขานี่ฝั่งเรียบๆนะครับ นี่ครับฝั่งเรียบๆ มือนึงถ่ายมือนึงจับนะครับ ฝั่งนี้ครับจะมีฝั่งเรียบๆนี่นะครับโค้งๆอย่างนี้ นี่ครับ เรียบๆมันๆมันมีสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็จะมี นี่ครับ นี่จะมีเบอร์ ฝั่งเบอร์อยู่ด้านในนะครับ ฝั่งเรียบๆนี่จะอยู่ นี่ครับ ถ้าเราใส่ ตัวสปริงนี้ก็จะอยู่ด้านอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็จะหงายขึ้นตัวนี้ก็จะไปล็อกอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับตัวนี้จะไปล็อกอีกฝั่งหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เราใส่ลงไป มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งจับ นี่เราใส่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวนี่ครับตัวสปริง สปริง ตรงนี้นะครับตรงนี้ขาสปริงจะล็อกอย่างนี้นะครับ ครับใส่ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเรียบๆฝั่งนี้จะเป็นบีเบอร์นะครับ สปริงก็จะเกาะด้านในนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ ยึดนะครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะมองเห็นนะครับ ครับ ต่อไปก็ทำการล็อกด้วยปินล็อกด้านหลังนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับสำหรับ แล้วก็ใส่ตัวล็อกนะครับตัวปินล็อกมีแหวนรองนะครับแล้วก็ปินล็อกใส่ปุ๊บนี่ สปริงใส่แบบนี้นะครับ ตัวนี้เกาะฝั่งนี้แล้วก็ตัวนี้ยึดตรงนี้นะครับเวลาเรา นี่ครับ สปริงก็จะดัน สวิงได้ นี่ครับ โอเคเสร็จเป็นหนึ่งอันนะครับ อันที่สองเดี๋ยวมาลือก่อนครับ ตัวที่สองนะครับเรียบร้อยนะครับ มาเราใส่ถูกนะครับดันอย่างนี้ ขาก็สวิงมานะครับ ทีนี้ สปริงขาหนึ่งล็อกตรงนี้นะครับอีกขาหนึ่งก็บิดมา วางใส่ตรงนี้นะครับ เราดันอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะสามารถดีดกลับได้ ใส่ให้ถูกนะครับประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ ล็อก เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็ลองใส่ ลานเบาดูนะครับ ทำการ หมุนเข้าเหมือนเดิม เสร็จปุ๊บก็ เกาะนิดนึง โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวลานเบาใส่แป๊บนึงครับ เรียบร้อยนะครับประกอบแล้วนะครับ ตัวลานเบามิซูบิชิ เราเราดึงอย่างนี้ครับถ้าใส่ถูกนะครับ นี่ครับตรึงมือ ผมจะลอง ดึง มานี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ นะครับ นี่ โอเคครับ ก็น่าจะโอเคครับ เราต้องปั๊มน้ำมันด้านล่างนี้ก่อนนะครับมันจะมีนี่ จะมีที่ปั๊มน้ำมันปั๊มขึ้นไปแล้วก็สตาร์ทนะครับ โอเคเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนตัว ล็อกลานเบานะครับ เป็นเดือยล็อกลานเบานะครับขาหักนะครับฝั่งหนึ่ง ทำให้ เครื่องสตาร์ทไม่ได้นะครับ ท่านใดมีอาการประมาณนี้ครับเครื่องยนต์การเกษตรนะครับเครื่องพ่นยาเครื่องพ่นปุ๋ย อะไรต่างๆนะครับประมาณนี้ ประสบพบปัญหา ก็ชมคลิปแล้วหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตาม กดแชร์นะครับช่อง srpservice เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ
One, tell you, one.